ผมไปโรงเรียนก่อนนะครับแม่
ตั้งใจเรียนนะลูก ครับ ตั้งใจเรียน
โอ้ย ใครเอาขยะมาทิ้งแถวนี้เนี่ย คุณลุงสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผมขอถามหน่อยนะครับ
ครับ
แถวนี้เขาห้ามทิ้งขยะกันไม่ใช่เหรอครับทำไมยังเห็นมาทิ้งกันกองเต็มเลยครับ
ครับ เขาไม่ทิ้งกันหรอกขยะแถวนี้ แต่มีคนมักง่ายเข้ามาทิ้ง ไม่มีใครคิดจะแก้ปัญหาตัวนี้ได้ ต่างคนก็ต่างอยู่
สวัสดีค่ะแม่
จ้า ตั้งใจเรียนนะลูก เดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับนะ
ค่ะแม่
จ้า บ๊ายบาย
เดือน เอากระเป๋าไปเก็บแล้วมาช่วยเพื่อนกวาดหน่อยนะ
ไม่ ไม่ว่าง ฉันจะทำงานส่งครู
เห็นแก่ตัว
เชอะ
นักเรียนคะ วันนี้ก่อนที่จะเรียนเรื่องใหม่ ครูขอทบทวนเรื่องเดิมที่เราเรียนไปเมื่อคาบที่แล้วนะคะ เรื่องของ present progressive tense
เขาไม่ทิ้งกันหรอกขยะแถวนี้ แต่มีคนมักง่ายเข้ามาทิ้ง ไม่มีใครคิดจะแก้ปัญหาตัวนี้ได้ ต่างคนก็ต่างอยู่
เป็นอะไรต้น ดูเหมือนไม่มีสมาธิในการเรียนเลยนะ
เปล่าครับครู คือว่า
จะมีอะไรซะอีกคะครู คงไม่มีเงินทานข้าวเที่ยงละมั้ง
ต้น เดี๋ยวท้ายชั่วโมงเราพบครูแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ
นักเรียนคะ พรุ่งนี้นะคะโรงเรียนของเราให้แต่ละห้องจัดกิจกรรมจิตอาสา ครูก็เลยอยากทราบว่าห้องเรานี้ควรจะทำกิจกรรมอะไรดีคะ
ผมคิดว่าควรจะทำความสะอาดห้องเรียนครับ
แล้วดาวล่ะ
หนูคิดว่าควรทำความสะอาดเขตรับผิดชอบให้สะอาดค่ะ
แล้วต้นล่ะคะ
ผมคิดว่าเราควรทำความสะอาดบริเวณทางเข้าหมู่บ้านแล้วก็คลองด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคนปล่อยปละละเลยกันมาก และผมว่าอีกไม่นานอาจส่งผลกระทบต่อชุมชนเราก็ได้นะครับ
เป็นความคิดที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วย งั้นเป็นนั้นว่าเราจะไปพัฒนาตามที่ต้นเสนอแล้วกันนะคะ และครูขอแต่งตั้งให้ต้นเป็นหัวหน้ากิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
ครับ
อ่าโอเคค่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้แล้วกันค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ขยันสร้างภาระให้เพื่อนนะนายน่ะทำประโยชน์น่ะทำที่โรงเรียนก็ได้
ก็ทำเพื่อส่วนรวมอ่ะ เฮ้ยเดือน มาช่วยเพื่อนหน่อยดิ เพื่อนทำงานเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ไม่ ฉันไม่เต็มใจมา
ต้น เดือน มีอะไรกันเหรอคะ
จะมีใครซะอีกครับครู ก็เดือนนะสิครับ ไม่ยอมช่วยเพื่อนทำงานเลยครับ
เอาล่ะนักเรียนทุกคน พอก่อน พอก่อน มารวมกันที่นี่เร็ว นักเรียนคะ นี่ขนาดงานเล็กน้อย พวกเรายังทำไม่สำเร็จ ถ้างานใหญ่กว่านี้ จะทำสำเร็จไหมคะ พวกเธอรู้ไหม สังคมทุกวันนี้ การที่จะหาคนที่เห็นแก่ส่วนรวมนี้มีน้อยลงไปทุกทีแล้วนะ เพราะต่างคนต่างก็ดิ้นรนทำมาหากิน ครูอยากให้พวกเรา ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต ไม่ว่าจะทำอะไร ขอให้ทุกคนตระหนัก และร่วมมือกันอย่างสุดความสามารถ สังคมของเราตรงนี้จะได้เจริญ ส่งผลให้ประเทศชาติของเราเจริญขึ้นไปด้วย ต้น
ครับ
เดือน
ค่ะ
สัญญากับครูได้ไหมว่าต่อไปจะไม่ทะเลาะกัน
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ที่ผ่านมา คำว่าคนดี คนอื่นจะให้ความหมายอย่างไรฉันไม่รู้ แต่สำหรับฉันแล้ว ฉันคิดว่า คนจะดีไม่ได้อยู่ที่หน้าตาหรือฐานะร่ำรวยอะไร แต่อยู่ที่การทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมมากกว่า อยากจะขอบคุณเพื่อนๆ โดยเฉพาะต้น ที่ทำให้เดือนรู้ความหมายที่แท้จริงของคำว่า